แล้วกิ้วเหรอ
อ๋อครับอันนี้วันหนึ่งเนาะแตงอ่ะ เปิ้นซักไว้เฮ้ยแต่ใหญ่ อันนี้ก็แม่นหมดเลยเนาะ
แม่นหมด
นิ้ว สันห้วยเบี้ยครับผาด่านครับ เมื่อก่อนที่ เห็นไหมเขาหินมาล้อมกัน คือเส้นทางขนาดเนี่ยมากกว่ามาได้จ้างกว่ามาได้
มาได้
มาได้มาได้
ที่เพิ่นเดินทางมาน่ะ
ครับ
เพิ่นก็จะลุกจังแม่สะแงะโค้งขางเนี่ยเพิ่นมาก็จะผ่านมาเส้นนี้เหมือนกันเนี่ย
ถ้า อ๋อ
เพราะทางเส้นนี้
ถ้าใครคือหมาย
มันจะ ไปพบกันหมดเลยเหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อ มันถึงกัน
มันถึงกันเนี่ย
แล้วแต่ว่าใครจะแยกลงไหน อันนี้เราเริ่มเดินทางมาเรื่อยๆเราก็มันจะเป็นหน้าผาอย่างนี้ครับอาจารย์
ครับมันจะมีเลาะๆเนี่ย
อ๋อมันเลาะหน้าผาเนาะ
เนี่ยน่ะ ทางเลาะเนี่ย
เป็นทางเลาะหน้าผา
ถึงเลาะ
อ๋ออันนี้คือหน้าผาแล้วนะครับเดี๋ยวไปใกล้ๆแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็น ด้านล่างก็ตรงนี้ก็เป็นเหว สันห้วยเบี้ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอจอดดูนี่หน่อย
โอ้ ไว้ลูกมี
มีหน้าผา
กล้วยไม้ด้วย
หน้าผา
แล้วมาดูตอนที่
นี่โอ้สวยนะ โอ้งามดีครับ
มีมอส เรียกมอส
อันนี้เป็นมีกล้วยไม้พวกอะไรต่างๆนะครับ
มอสใบเฟิร์น แต่โทรศัพท์ปุ๊กไม่ได้มาครับ
โอ้ สวยๆเดี๋ยวจะขึ้นไปหน่อย
โก้นี่
อันนี้คือผา สันห้วยเบี้ยเนี่ยก็จะมีหน้าผาประเภทอย่างเงี้ยครับถ้ายุคสมัยเดินทางมาก็จะผ่านหน้าผาแบบนี้ด้วยเช่นกัน มีห้อยขีดเขียนเนี่ยครับอาจารย์
น้อยขีดเขียน
มันมีเนาะ กำลังมองหา รอยขีดเขียนด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะ มีหรือเปล่าแต่ว่าสวยมากเลยผาเนี่ยถ่ายรูปไว้เยอะ
ถ้ามอดขึ้นบางไว้นะอาจจะเคยป้าอยู่
ๆแต่ก็อ๋อ
มอด
แต่ถามว่าสวยมากก็สวยนะ
น่าจะ
สวยมากเลยด้านล่างก็เป็นผาเหมือนกัน โอ้นะสวยสวยสวย โอ้ unseen เลยนะเนี่ยปุ๊ก
ฮะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์พักสักคำหน่อยครับผม
พักก็เถอะ
โอเคเลย ครับ สันห้วยเบี้ยครับเป็นผานะครับผาสูงแล้วก็ใหญ่สวย ต้นกล้วยไม้อะไรต่างๆเยอะแยะเลย ตัวนี้ก็จะเป็น วิวที่สวยมากเลย สันห้วยเบี้ยที่บ้านผาด่านครับ
ก็คนมาไงล่ะ
เออ ยุงเยอะมาก แคม ถ้าผานี่ถ้าเกิดว่า ดอกกล้วยไม้มันออกดอกอ่ะโอ้สวยสวยมากเลยนะผมบอกได้เลย สวยมากเลยนะ เลย
กลัวมันหัก
ไม่อันตราย <laughs> ไม่อันตราย
อืม
ไม่เอาไม่เสี่ยง
อืม ไม่นะ
อันนี้มันกอกได้มันกอกอย่างครับอาจารย์
อันนี้ห้องหน่วยบักเกิ้มครับ
บักเกิ้มกะ
บักเกิ้มครับ
กินได้เหรอ
ไม่ใช่บักกอกน้ำ
กินได้เหมือนกัน สัตว์ป่าก็กินหมดกันในหน่วยมันเนี่ย
พวกเนี้ยเนาะต้นไหนครับอาจารย์
รสชาติเป็นไงครับ
อันนี้
อันนี้หน่วยบักเกิ้ม
เปลือกมันนี่ส่วนมากคือสัตว์ป่านี่กินเป็นบาง
พวกบางพวกอีเห็นพวก
แล้วเขากินอะไร
ที่เห็น
เขากินมันยังไง
กระรอกกระแต
จะกินทางในมันจะมีแกนเปิดจะโบ๊ะ โบ๊ะทางในนี่จะมีในคล้ายๆอย่างบะหมี่เหมือนกันเนี่ย
เขาเรียก คล้ายๆเหมือนเขาเรียกว่าอีเกิ้ม
มันจะแข็งนะ ในมันแข็ง
ไปกินไหนมันจะกินเปลือก สัตว์ปลากินเปลือกเป็นไงเป็นไง
แข็ง
ภาษาสันไป
ฟ้าเพื่อนก็สัตว์ปลาก็กินได้คนกินได้อ่ะ พวกมันลองกินแล้วนะครับ
ปลา
ถ้าไม่รู้จักก็อย่านะฮะอย่าเด็ดขาดเพราะว่าทาง ไปโรงพยาบาลมันไกลนะ
เหี่ยวนี่มันจะตื้นนะครับเลิกนั่นนะครับ
ลงไปเห็นอยู่ครับ
ขับลงไปจุดสุดห้วยที่เขามาตะกี้เนี่ย
โอ้ ย หนอนี่มันแปลกมันมาแล้วก็มันโค้งเข้าเป็นตัวโอเลย มันเหมือนกับโดนอะไรทับไว้หรือว่ากิ่งไม้นะมันจะน่าจะกิ้งลงไปทับ
เนาะ
ตอนนี้ก็ไม่ไกลแล้วนะครับนะก็จะเป็นเดินทางเรียบๆซึมๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเจอ อะไรบ้างในระหว่างเส้นทางโบราณที่เราเดินทาง มาที่ผาด่านครับบอกได้เลยว่าน้อยคนจะพาให้มาเห็นน้อยคนจะรู้จัก น้อยคนที่จะมาแบบนี้ครับ คือเส้นนี้เดินไปเรื่อยๆจะถึงลำปาง แต่ว่าเราจุดเนี้ยเราจะขึ้นไปดูจุดตำแหน่งที่ พ่ออาจารย์บอกว่าตรงนี้จะเป็นด่านเป็นพักด่านพักทัพ อาจจะมานอนแรมแก่มือนี่เนาะ คือเดินทางไป ข้ามจังหวัดข้ามแดนอะไรต่างๆ บอกไว้เลยว่า บางครั้งมัน ไม่สามารถจะเดินทางได้ภายในวันเดียวจบก็ต้องมีโอกาสที่ต้องค้างคืนส่วนมากจะค้างคืน แล้วก็ให้เพื่อนได้ลองจินตนาการดูเมื่อก่อนป่า มันไม่ได้เป็นป่าแบบนี้นะครับ มันจะเป็นป่าที่ทึบป่าดงหนาเลยเนาะอาจารย์ เป็นไม้ใหญ่เลยเนาะ น่าจะเป็นไม้สักไม้อะไรใหญ่เลยเนาะ
มีหลาย
หลายชนิดนานาพันธุ์ เดี๋ยวเดินขึ้นไปครับ เดินทางก็เรียกได้ว่าจะมาถึงแล้วนะครับ ตรงที่จุด ตรงที่เป็นด่าน พัก ของกองทัพโอ้ อันนี้ก็คือ เนี่ย นี่ก็คือมื่นนะกะ
นี่
นะครับนี่ ต้นมะมื่น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสันดอย สันดอยเหมือนกัน คือสันห้วยเบี้ยนะครับ
แต่ให้เดียวสั้นสั้นสั้นเดียว
สันเดียวกันนะครับโอ้ นี่
เดี๋ยวที่ผ่านนั้น
โอ้ตรงบนนี่เป็นปลาเปียงเนาะ อันนี้คือยอดภูแล้วมั้งก่อ
นี่จะหันแม่ที่ผมถามหมด
จุดนี้นะครับ
ครับ
ก็จะหันบ้าน แม่สะแงะปงผาง อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
เริ่มเห็นละ
เส้นนี้ก็ จะขึ้นไปทางนี้แม่จะแง่ถึงลายนี่ครับ
เนี่ยนี่
แม่สะแงะอยู่ฝั่งโน้น
หินเนี่ย
อย่าปิดวอลเสียงดัง
มีห้อง
โอ้ขอดูกองหินหน่อยนะครับ นี่เราเดินทางมาถึงยอดดอยที่ว่ามีชื่อว่าสันห้วยเบี้ยนะครับ ผมกำลังมองหา พวกหินอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นถ้าโชคดีเราก็จะเจอ พวกหินล้อมพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ภาวนาขอให้เจอ เพราะว่าด้วยตามที่ตำนานตามอะไรต่างๆ แล้วคือตรงเนี้ย ก็เป็นทิวเขาแนวเขาเดียวกับที่เราเจอ หินล้อมที่แม่สะปวดนะครับ บริเวณที่ตรงนี้เราเป็นสันดอย สันห้วยเบี้ย สันดอยตรงนี้นะครับ เดินทางลัดเลาะมา ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสายโบราณเก่าที่เดินกองทัพหรือว่าเส้นอะไรต่างๆ จากผาด่านขึ้นมา ลัดเลาะไปยังลำห้วยต่างๆ แล้วก็ไปที่จุดนี้คือแม่สะแงะ ถ้าต้นไม้มันไม่บังเพื่อนอาจจะเห็นลอดช่องของต้นไม้นี้ไป แม่สะแงะแล้วก็ปงผางด้านในครับนะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆได้มาดู บนยอดเขาแห่งนี้ครับ บนยอดเขาแห่งนี้ว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ หินที่มา เรามาเจอก็ ตรงนี้เป็นป่าเปียงหรือว่าเป็นยอดเขาเลยนะครับ ยอดเขาละ ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรไหม เราสังเกตดูนะครับแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะเจอหินล้อมหินอะไรหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยเป็น แหล่งพักเป็นลานพัก สำหรับการเดินทางครับคาราวานวัวต่างหรือว่าคาราวาน ที่เขามาค้าขายอะไรต่างๆเส้นทางก็ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเดินลัดเลาะตามภูเขา ส่วนมากเขาจะนอนพักบนยอดภูครับหรือว่าเป็นด่านนะหรือว่ากาดผีอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแวะพักอะไร นอนอะไรตรงเนี้ย มันจะเป็นที่โล่งๆส่วนเส้นทางจริงๆมันจะเป็นลัดเลาะตามลำห้วยลำเขามันจะไม่มีที่พัก นะครับ นี่ไง เริ่มเจอแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดอะ หลุมที่มีขนาด1 เมตรครับ พ่อจ๋านี่คือมีมาเมินแล้วครับ
ก็เจนปูเจนสมัยเก่ามาแล้ว
โอ้
หลาน
สมัยไม่รู้กี่ยุคสมัยคือเป็น
ต้องรักษา
เจนปูเจนยานี่คือประกอบอาหารอยู่แล้วครับแม่นก่อ แม่นแล้วเนาะ
เออ
เดินทางมาครั้งนี้ ไม่พลาดเลย เป็นวัฒนธรรมหินล้อม หรืออาจจะเป็น สันนิษฐานได้หลายอย่างเลยหนึ่งคือ ที่พัก ด่านพัก สังเกตดูได้ว่าจะมีเส้นทางลาก อะไรต่างๆนะครับที่มันเป็น texture กับรอยหินรอยต่างๆที่เป็นเส้นไป นี่ก็เป็นทางเดินเห็นไหม ตัวนี้เป็นกองหินเจอละหนึ่งกองหนึ่งด่าน เนี่ย จุดที่สำคัญ ตัวนี้ก็เป็นหินกองเห็นไหม อันนี้มีสมัย ปู่ย่าตายายก็เกิดมาก็เคยเห็นคือเห็นแล้ว โอ้สุดยอด สองที่ สามมันใหญ่ อันนี้ก็ใช่เนาะ อันนี้ก็ใช่เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับพาเพื่อนได้ดูรอบๆก่อน ว่าเราเจออะไรบ้างตัวนี้ก็เป็นลานกองหินเขาเอามาก่อไว้ตรงนี้เห็นไหม เป็นลานแบบนี้เลยครับ ตังบนพวกกับแม่นพ่ออาจารย์
บนแม่โม่
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองขึ้นไปดูก่อน
มาพักพัก
ลองขึ้นก่อนเนี่ยหินล้อมลุงใช่เลยเนี่ย นี่ก็ใช่นะเนี่ยหินล้อมเนี่ย มันสังเกตว่ามันจะเป็นวงแต่ว่าบางส่วนมันอาจจะถูกกัดเซาะไป เนี่ยเป็นวง
รอบนี้เพิ่นวางคือประวัติมันคืออะไรครับ
เป็นประวัติ สำหรับพ่ออาจารย์เขาจะบอกว่าเป็นเส้นทางเดินทัพแล้วก็เป็นด่านเป็นอะไรต่างๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมาพักตรงนี้แหละ ผมจะขึ้นไปบนจุดสูงสุดของ ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ หินล้อมอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆคือไม่เจอแนวกำแพง หินที่เรียงเป็นแนวกำแพงไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็วางนะ ดู texture ต่างๆนะครับเห็นไหม เดินดูก่อนนะครับ มึงเจออะไรไหม เจออะไรไหม ตรงนี้ เจอหินแบบนี้ครับ มันเป็นสันเขานะครับเห็นไหม สันเขาไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปดูนะครับขอดูตรงนี้ก่อน ไปดูสันเขาก่อนแล้วค่อยวกกลับมาที่เดิม ตรงนี้ก็จะมีก้อนหินแบบนี้ ขออภัยที่ ลากคลิปมาให้เพื่อนๆดูยาวๆ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ไปดูจุดนี้ครับ อย่างที่บอกไปคือจุดเนี้ยมันสามารถมองเห็น ได้หมดเลย แล้วก็สามารถมองเห็นใครเดินตามมา นำหน้าตามหลังอะไรประมาณเนี้ย เป็นสันเขานะครับตรงนี้เป็นลำห้วยละ ตัวนี้เป็นกึ่งกลางดอยครับ ต้นสนอ่ะ โอ้สวยสวย สังเกตได้เขาก็มีการก่อฟืน อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสันเขาไปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นยอดภูเลยนะฮะโอ้สามารถมองเห็น ได้360องศาเลย
714
714 เมตรจากระดับน้ำทะเลตรงนั้นคือแม่สะแงะ ขึ้นไปคือปงผางนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่เป็นสันดอยที่มีชื่อว่า สันห้วยเบี้ยนะครับ ให้เพื่อนดู บรรยากาศเลย โอ้มองเห็นหมดเลยครับอาจารย์
อันนี้หันว่านี่ที่ต่อกันเนี่ย นี่อันนี้ไม่สเมียคงผาอยู่นี่อะไรครับ
ก็คืออยู่ห่อมห้วยกันเนี่ยครับอาจารย์
ครับมันมีเนี่ยห้วยเบี้ยเนี่ยครับ
เนาะ ความจริงเนี่ยเฮา การเดินทางเนี่ยมันลัดเลาะลำห้วยไปแต่จริงๆกับบ้านคือใกล้กันนั่นแหละ
ครับ ใกล้กัน
ใกล้กันเนาะ
มีอันนี้
ครับครับ กวาดภาพเพื่อนๆได้ดูครับ วิวบรรยากาศสวยๆนะครับขณะนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่า 11:15 น.ครับ เส้นทางการเดินทางมาอย่างสันห้วยเบี้ยเริ่มต้นเดินทางมาจากบ้านผาด่าน ขึ้นมาจากด้านบนที่สันห้วยเบี้ยที่นี่ก็ คิดว่าประมาณ 3-4 กิโล ประมาณเท่าไหร่ลุง
ไม่รู้ดูจำ กับไม่เช็ค
ไม่ได้เช็คลุงไม่ได้เช็ค
เดี๋ยวก่อน
แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 โล ให้เพื่อนๆได้ดูวิวบรรยากาศก่อนนะครับเห็นไหม อันนี้คือบ้านแม่สะแงะถัดไปก็บ้านป่าเราข้ามเทือกเขานี่ไปก็จะเป็นลำปาง อาจารย์เทือกเขาอันใดป่ะอาจารย์ เส้นที่หันไกลๆนั่นนะครับเนาะ ถ้าข้ามตรงนั้นไปก็คือเป็นขุนไม่ขนาดอย่างพุทธกะ ข้ามไปก็
ก็ไปเขตอำเภอเสริมงาม
เสริมงามของจังหวัดลำปางถ้าข้ามภูเขาลูกนี้ไปเห็นไหม แล้วก็ หันกลับมาตรงนี้เป็นแนวของที่ไหนครับอาจารย์ ตัวนี้เป็นท่อผ่าอย่างครับเนี่ย
นี่
ครับ
ก็เนี่ยผาแดงเนี่ยครับ
ผาแดง อ๋อเป็นผาแดงเนาะ
มันจะอยู่มาอยู่นี่จุดนี้มันจะได้หันหมดอันนี้ ผาแดงไง
อ๋อ อันนี้ผาแดง
ผาแดง
แล้วท่านตรงไปนี่ครับ
ผาใต้เหรอ
ขึ้นไปมันต้องใช้เวลาสูงเลยตะกี้นะ
ครับ
ที่จะผ่านมานี่ได้นะ จะใต้สัน
ตรงพูดมีคนไปแอวนักครับอาจารย์
ฮะ
ที่ผาแดงพุ่นนะ
ก็ แต่ก่อนสมัยก่อน ก็มีคนเอวอยู่ก็
เพิ่นไป
ไปเทะไปเขา
ไล่เราไป นอนแฮมแก่มือเพิ่นเนาะ
เป็นน้อง
ไปพกซัดอย่างต่างๆนะครับเนาะ
แล้วมีถ้ำทางหันในให้เหรอ
ฮะ
มีว่ะ
ตรงนั้นเขา
ทางในนี่ก็มีเลย ผมจะ
อันนี้แหละผาแดง
ผาแดง
ผาแดง เดี๋ยวผมขอ mark location หน่อยนะครับแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูในระหว่างแม่สะปวด
เอา คุณอ่ะ
แม่สะปวดเนี่ยมันจะมีผาแดงผาใต้
เนี่ย
ตรงนี้ก็ชื่อว่าผาแดงเหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละที่กันในสำหรับเทือกเขา
ฝนตกมา
เนี่ย โอเคกวาดภาพให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งบรรยากาศสวยๆ สวยมากเลยตรงนี้ไม่มีกองหินนะครับจะเจอได้กองหินเฉพาะตรงที่พูดไปนะครับ พ่ออาจารย์ถ้าลงไปนี่เป็นไปไหน
ตอนนี้ถ้าแต่เส้นนี้ก็ลงเส้นเขตลำปางแล้ว
โอ้ เอา
อย่างนี้นะ
ครับโพดเคนลำปางเหมือนกันนะแล้วตีเฮาเดินล่อข้างตะกี้เหรอ
ก็ห้วยเดียวกันนะ
คือตั้งตะกี้โพดมานี่ก่อน
ที่เขาจะผ่านมาเส้นนี้กัน
อันนี้นะสันดอยนี่นะ
ครับ
ก็โพดตีเดียวกันนะ
เส้นเดียวกัน
อ๋อแต่ว่ามันก็ อ๋อคือถ้าขึ้นมาพักเนี่ยก็เดินลงนี่ไปเลย
คนแต่ก่อนเขาใช้ทางเส้นเนี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับ
เส้นนี้
คืออยู่ข้างบนอ่ะ คือ ถ้าเดินทางพักแล้วก็จะลงเส้นนี้แล้วก็ลงห้วยไปทางเส้นหลักเลย อืมครับ
บรรยากาศอะถ้าฝนไม่ตกนะ มาแล้วครับแดงสวย
โน่นฝนมาแล้วนะครับก็อาจจะตรงนี้ก็จะเป็นจุดอย่างที่บอกไป ก็เดี๋ยวจะไปสรุปด้านล่างนะที่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะครับตรงนี้คือ เราต้อง เตรียมตัวกลับแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เมฆฝนเริ่มมาแล้วครับพายุอย่างก็โนอิล โนพายุเริ่มเข้ามาแล้วแล้วก็ฝนเริ่มไล่มาแล้วนะครับ
ชื่อ พายุชื่อว่าอะไร
ตรงนั้นเป็นผาแดงครับ มันจะใช้เวลาหน่อย ตรงนี้อย่างที่บอกไปเห็นไหมครับรัศมีกองตรงนี้3ประมาณกว้าง2 เมตรครึ่งสูงประมาณ1 เมตร อีกชั้นหนึ่งจะเป็นหินล้อม รัศมีประมาณ3 ถึง 4 เมตรครับเห็นไหม ตรงนี้ เนี่ยมันล้อมเลยเนี่ย เป็นพระเจ้าลัวะเก่าเนี่ยปุ๊บ
ใต้โลกเรา
นี่ คน
ข้างในจะมีกระดูก ฝังกระดูกฝังไห
ที่นี่ คนไม่ใช่ไม่ตรวจ ที่นู่น
ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่านการขุดนะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้สมบูรณ์มาก เป็นหินสมบูรณ์มากตรงนี้ยังไม่ผ่านการขุดนะครับไม่เหมือนกับที่แม่สะปวด มีการขุดแล้วตรงนี้ยังไม่มีการขุด
ผมไม่สบาย
ข้างในเขาจะมีไห
ผมไม่สบาย
การบอกไว้เลยว่าการตายครั้งแรกของชนเผ่าลัวะเขาจะเอาผู้นำสูงสุดเขาจะมาไว้บนที่ยอดภูยอดดอย ทีนี้เขาจะการตายครั้งแรกก็คือตายจากคนไปเนี่ยเป็นผีปุ๊บเนี่ยร่างเขาจะมาวางไว้ด้านบนดอยแล้วก็ให้สัตว์กินให้พวกแร้งพวกกากิน เขาจะเก็บกระดูก เอาไว้ จะเหลือแต่กระดูกเขาจะเก็บกระดูกใส่ไหเอาไว้แล้วก็ฝังลงไปใต้ดินเสร็จแล้วก็จะเอาหินก่อ พร้อมกับพวกข้าวของเครื่องใช้พวกเสื่อพวกหม้อไหอะไรก็ตามที่คนเขาใช้อยู่
เพชรเงินเพชรทองเพชร
เขาก็จะฝังไว้ตรงนี้บอกไว้เลยว่า ไม่ได้ผ่านการขุด ผมจะแนบตำแหน่งไว้นะครับแล้วก็อาจจะแจ้งไปที่กรมศิลปากร ให้เขาทราบอีกทีว่าที่แม่สะปวดก็ ยังมี จุดที่ของโบราณอยู่ไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีอย่างแน่นอนกองหินเจออีก ตรงนี้หนึ่งกอง
แต่ไม้ที่อยู่แล้ว
กองนี้กองเตี้ยก็คือเป็นบริวาร ตัวนี้อีกหนึ่งกอง
คนเฒ่าตาคนเฒ่าอยู่ในนี่ถึง100
ไหม
กว่าปีคนเฒ่าตายไปหมดแล้วเนี่ย คนเกิดมาก็บ่ได้หันเลย
เกิดมาเพื่อตึงหัน
เออบ่ได้หันแล้ว
ครับ
เพราะมันก็ต้องอยู่เหมือนแล้วเนาะ
ครับสมัยเมินแล้วครับเมินยุคก่อน
เออ
ยุคก่อนเจ้าก่อนนายก่อน
เออ
ตะพูดแบบนี้นะครับอาจารย์
หืม
มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับอาจารย์เนาะ โอเคครับผม นี่คือบรรยากาศแล้วก็นี่คือเรื่องราวในการเดินทางมายังที่บ้านแม่สะปวดครับ เรามาถึงจนได้เรามาเห็นจนได้เรามารู้จนได้ครับถ้าไม่มีไกด์นำทางพ่ออาจารย์สุมาเตอร์พ่ออาจารย์ชื่ออย่างไรครับ พ่ออาจารย์ซ้าย
เออพระอาจารย์
นี่
วิชัยครับ
ทวีชัยนะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ต้อง
ครับ
เห็นไหม
ใช่อันนี้ก็ใช่อยู่ แต่นู่นน่ะเก่ากว่าเห็นไหมลุง อันนั้นเป็นผู้นำสูงสุดอ่ะอันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่อันนี้หินก่อเหมือนกัน อันนี้รัศมี1 เมตรไง
แต่ก่อนมันบ่ใจเหมือนกันแต่
ไม่มีละ มันทั้งหมดเลยครับแต่ละรุ่นแต่ละยุคสมัย
ผุพัง มันผุพัง
ก็เดี๋ยวจะต้องรีบเดินทางกลับนะครับ
อันนี้นะเป็น ผู้ใหญ่อันนี้ก็แบบรอง
เห็นไหมฝนเริ่มไล่มาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เราจะอยู่ข้างบนนี่ไม่ได้ ตรงนี้ฝ้าพามันก่อนครับอาจารย์ ตรงนี้ฝ้าพามันก่อน
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
ครับ
มาแล้ว
<laughs> มาแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเข้ามาแล้ว โอเคเดินทางกลับครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าได้เดินทางไปที่ไหนก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าที่บ้านเรายังมีอะไร ดีๆอีกเยอะที่ยังไม่รู้จักอีกเยอะแล้วก็ร่วมค้นหา ไปด้วยกันนะครับเดินทางต่อครับ
เราขับมอไซค์ไปก็ได้หรอก
14เดี๋ยวอีกขออีกที ที่บ้านมดบ้านมด
ไหน
ไป
อ๋ออืม
ไม่ใช่ว่าลุงเอาไม้ต่อยหัวผมอย่างเงี้ย นะเอา
<laughs> อะไรตกใส่หัววะ
ไม่นะ
แม่น้ำสองสีครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่มันเข้มกว่า ฝั่งนู้นก็จะจางกว่า เพราะว่าฝนตกทางด้านเราไล่เราไล่ตามหลังเราลงมาเลยนะครับเห็นไหม กลับครับผม อันนี้คือครกเหยือกดื่มเบียร์ อันนี้คือเหยือกดื่มเบียร์ จริงๆแล้วก็เป็นครก อันนี้คือแก่นมัน เป็นหินอะเหมือนหินนั่นเนาะเหมือนหินฝนน่ะเนาะ
เห็นอยู่นะข้างทางข้างน้ำนั่นแหละ
ใช้หินเลย เวลาโขกเมื่อก่อนมันจะเขาจะใช้ไม้ไผ่เมื่อก่อนไม่ใช่ไม้ไผ่เนาะอาจารย์เนาะแต่ตอนนี้อันนี้เป็นไม้สักเนาะไม้สัก
โอเค
สุดยอดคลาสสิกเลย
ถ้าปุ๊กไม่มาด้วยมันก็ไม่มีวันนี้ครับ นี่เอาอยู่